รรยากาศหลังฝนตกนะครับ อยากให้ทุกคนได้มายืนอยู่ที่นี่กับเรานะครับ แบบสดชื่นเนาะ
ครับสดชื่นครับ ฟ้าหลังฝน
ไม่ มีกลิ่นควันรถไม่มีอะไรนะ
<laughs>
<laughs> 8 เมษาเนาะแบบ
ครับผม
แล้งนะครับนี่
แรงนะครับ
<laughs> แล้งแต่ดูต้นไม้กับน้ำนะครับโอ้โห ตอนแรกที่คิดจะขุดแบบสระเยอะๆนี่ก็คือมีความคิดยังไงบ้างครับเนี่ย
คือ ความคิดคือน้ำเอาน้ำไว้ก่อน
เอาน้ำไว้ก่อน
คือมีน้ำอะไรก็ปลูกอะไรก็ได้ ถ้า
อ๋อ
คือปีที่แล้วมีประสบการณ์คือ
สวัสดีครับผมสวัสดีกับยูนชาแนลด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนสวนของ พีแอสนะครับผมพีแอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแฝดมาสวนน้องแฝดครับสวนน้องแฝด
สวนน้องแฝดครับนี่ลูกสาวอีกคนหายไปไหนครับนี่
เจ้า อีกคน นอนอยู่ยังไม่ตื่นเป็นเจ้าของสวน
สวนของพีแอสนี่ เริ่มทำเกษตรมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่3ครับ
ปีที่3แล้ว
ครับ
อ๋อ
ไอ้พฤษภานี่ก็3ปีพอดีครับ
โอ้โห สวนนี่พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
พื้นที่ที่ทำนี่ก็ ประมาณ6ไร่ครับ
ครับนี่เป็นพันธุ์อะไรครับนี่ทำไมลูกใหญ่จัง
อันนี้พันทองประเสริฐครับ
พันธุ์ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐ
โอ้ดูใหญ่มากครับผมนี่ยัดถุงปุ๋ยนี่ ไม่เข้านะครับนี่
อันนี้ที่ลงเฟซขายก็จองหมดแล้วครับ
อ๋อจองมาแล้วเหรอครับ
จองแล้วครับก็จองตอนนี้20กว่าลูกแต่ไม่พอขายตอนนี้
ต้นนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ตอนนี้ก็ประมาณ3ปีอ่ะ
3 ปีพอดี
3ปีพอดีครับ3ปีพอดีน้ำดอกไม้สีม่วงครับ
นำดอกไม้สีม่วง
ครับผมนะครับ
ลูกใหญ่มากเลยนะครับผมนี่อันนี้
เยอะมาก
ได้ที่หรือยังครับนี่หรือว่า
ยังครับยังครับ
ยังอีกบ่
ยังครับยังไม่แก่ครับ
โอ
ถ้าแก่มัน้จะเนื้อเต็มๆเนี่ย
อ๋อถ้าแก่จะเป็นสี
มันจะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลย
ม่วงทั้งหมดเลยโอ้
อันนี้ครับ
สังเกตตรงนี้นะครับ
สังเกตตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ต้นนี้กี่ปีครับนี่
อันนี้ประมาณ2ปีครับเนี่ย
2 ปีว้าวสุดยอดเลยนะครับ
ครับ2ปี
แล้วขนุนทางนี้ครับนี่มาดูขนุนทางนี้พันธุ์อะไรครับนี่ทำไมลูกดกจัง
อันนี้ตอนซื้อมาก็บอกว่าพันธุ์มะลิก้านยาวครับ
โอ
โอ้นะครับ
้ นี่ก้านยาวเหมือน
ก้านยาวจริงก็
ก้านยาวเหมือนทุเรียนเลยเนาะ
ทุเรียนนี่นะ
มาเลยก้านยาว
เนี่ยดกมากนะ
ต้นนี้พันธุ์นี้กับพันธุ์ทางนู้นนี่ถ้าเทียบราคากันแล้วอันไหนราคาดีกว่ากันครับนี่
อันนี้ดีกว่าอันนี้อร่อยกว่าครับ
อันนี้อร่อยกว่าดีกว่า
อันนี้ว่าอันนี้ว่าเนื้อออกสีส้มๆรสชาติ
เนื้อสีส้มอ๋อ
อ๋อรสชาติดีกว่าเยอะเลย รสชาติอร่อย
เนื้อสีส้มนะครับผมนี่
อันนี้สีส้มครับ
ดูครับ
นั่นกันนู่นข้างบน
เดี๋ยวขอถามเคล็ดลับหน่อยครับว่าปลูกยังไงให้มันสวยอย่างนี้ครับนี่
คือเน้นเดียวเน้นใส่ปุ๋ยคอกกับอินทรีย์ครับ
อ๋อ
ครับผม
ไม่เน้นเคมีเลย
ไม่เน้นเคมีครับปุ๋ยคอกเนี่ยครับปุ๋ยคอกเลย
ที่สวนมีใส่เคมีไหมครับนี่
ที่สวนก็มีแซมบ้างนิดนึ
มีแซมนิดนึง
งใส่ไป อะไรที่ต้นมันไม่ค่อยสวยก็แซมนิดนึง
อ๋อ ต้นนี้แหละครับนี่
ตอนนี้ก็อันนี้ปีแรกเพิ่งจะออกลูกไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ย <laughs> จำไม่ได้
<laughs>
น่าลูกน่าจะใหญ่น่าดู
สวยนะนี่
สวยสวยครับ แต่นี้อันนี้ทองประเสริฐครับเนี่ย อันนี้
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐ
อันนี้เราดูเมื่อกี้เนาะ
ดูเมื่อกี้นะ
โอ้ลูกแบบเหมือนนักกล้ามเลยครับนี่
วันนี้ อันนี้คืออลังการจริงอันนี้ใหญ่
<laughs> แบบเหมือนกล้ามเลยครับกล้ามเป็นมัดๆเหมือนคนเล่นกล้ามเนาะ
ลูกใหญ่มากเนี่ย
ทางนี้จะเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรมั่งครับนี่
อันนี้มะม่วงแรดครับอันนี้เก็บขายไปแล้ว
เก็บขายไปแล้วโอ้
ตัวนี้ได้600 กว่าบาท <laughs> ต้นเดียวเนี่ย
โหได้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับนี่
ได้แล้วครับเก็บขายกันหมดครับเหลือแต่ลูกเล็ก
ได้600แล้วครับสุดยอดครับนี่
ๆ 600ครับ ต้นเดียวต้นเดียว
ต้นเดียว
อันนี้ก็บาดาล
อันนี้เป็นบาดาลป่ะครับ
บาดาลครับเนี่ยบาดาล
อ๋อนึกว่าสูบมาทางอันนั้น
บาดาล ไว้ใช้ เพื่อ
เป็นหัวเจ็ดคู่หรือเจ็ดเดียวครับนี่
หัว7 คู่ครับ
เจ็ดคู่
7 คู่ครับ ครับ
ทางนี้ก็เป็นมะม่วงเนาะมะม่วง
มะม่วง ส่วนนี้เป็นมะม่วง
เขียวยักษ์
เขียวใหญ่เขียวใหญ่
เขียวใหญ่
เขียวใหญ่ ลูกเริ่มเริ่มเลย
ลูกใหญ่แล้วครับนี่ เหมือนที่อูใช่ไหมครับนี่
ไม่เหมือนที่อูเลยนั่นแหละ
สุดยอดมากครับนี่
แต่มัน นี่ก็ทุเรียนนะเนี่ย
ทุเรียนสุดยอดมากครับนี่ทุเรียนในสวนปลูก ประมาณกี่ต้นครับนี่
ตอนนี้ ประมาณ20 ต้น
20 ต้น
20 ต้นครับ
ที่เหลืออยู่นี่เป็นชุดเหมือนกันไหมครับชุดเดียวกันไม่มีแบบ อันไหนที่อายุเยอะกว่าเพื่อนไหมครับนี่
มีครับฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นอ๋อ
ดูต้องเดินฝั่งนู้นดิ มะพร้าวนี่กำลังออกกันนะ ออกดอกไม้เนี่ย แทงจัน
เอ้า
<laughs> เงา
ติดแล้วเหรอครับ
ติดแล้ว
โอ้
เห็นไหมนี่ นี่ นี่
โอ้ไม่สังเกตไม่รู้เลยนะครับนี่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 
นี่ครับเนี่ยเนี่ย
โอ้เป็นมะพร้าวเตี้ยของแท้เลยครับนี่
ของแท้ของแท้ของแท้ติดพื้นแน่นอนเนี่ยติดดินแน่นอนเนี่ย
ทางนู้นล่ะแทงหรือยังครับแทงข้างหลัง
<laughs> แต่นู้นก็แทงเหมือนกันครับ
โอ้
นะครับออกแล้วครับเนี่ย
มะพร้าวนี่รอบสระเลยเนาะ
รอบสายครับรอบสายครับนะครับ
นู่นครับทางนู้น
ครับผมแทงนะครับเนี่ยได้แล้วนะ ลูกติดพื้นแน่นอนนะ
ครับอีกสักหน่อยก็จะสวยงามมากเลยนะครับนี่
นั่นแหละครับ
<laughs> ลื่นหน่อยครับฝนตก
ลื่นฝนตกพูด
สำหรับ กล้วยนี่พี่แอดได้ตัดทิ้งหมดแล้วใช่ไหมครับนี่
ตัดครับเพราะเป็นไม้พี่เลี้ยงเพราะต้นไม้มันโตแล้วก็ต้องออกครับ
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะบังแสง
มันเป็นเทคนิคเนาะ
เทคนิคใช่สูตรใครสูตรมันนั่นนะ นั่นแหละ
เทคนิคในการเลี้ยงพวก ต้น ทุเรียนเนาะครับ
เรียน
ดูครับตอนนี้ทุเรียน
ครับนั่นแหละ
สูตร ปลูกทุเรียนนี่ ไม่ต้องใส่สารเคมีใช่ไหมครับนี่
อันนี้เน้นปุ๋ยคอกที่สวนนี้เน้นปุ๋ยคอกเดียวใส่ห่างๆ ห่างประมาณเม็ดหนึ่ง ใส่ เลย
แล้วการให้น้ำล่ะครับ
ให้น้ำก็3 วัน 4 วันครั้งหนึ่งอันนี้ลิ้นจีครับ
ลิ้นจี
จี
นี่ครับลิ้นจี
จีฟัง
สวยงามมากครับผมนี่ แทบจะเก็บใน
กิน
พื้นเลยนะครับนี่
ขึ้น
<laughs> เพราะมันสวยจัดนะครับนี่ครับทุเรียน อายุเท่าไหร่นะครับทุเรียน
อันนี้ก็ประมาณ2 ปีครับเนี่ย
2 ปีโอ้ดูลำต้นครับ ทุเรียนที่ดีต้องดูลำต้นนะครับเนาะ
ลำต้นบึก อันนี้มะยมชิด อันนี้ได้กินลูกแล้วแหละ
มะยงชิดได้อ๋อนี่ต้นมะยงชิดเหรอครับ
มะยมชิดเขาได้กินนะครับ
ได้กินแล้ว
มาได้กินแล้วครับลูกหวาน หวานหวานอมเปรี้ยวนิดนึงครับ
มะยงชิด
คือเก็บไปแล้วครับเก็บเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว <laughs> สุกพอดี อันนี้มาไม่ทัน
มาไม่ทันเนาะ
ไม่ทันครับได้กินนะครับ
ต้นสวยครับดูดิแทงยอดออกเต็มเลยเนาะ
ทิ้งครับนั่นแหละครับคือตอนแรกปลูกไผ่แล้วก็ไผ่มันดูดหมดแล้วก็ตัดทิ้ง
อ๋อ
เนี่ยนะ เห็นไหม
อันนี้ต้นไผ่ใช่ไหมครับที่เคยเห็น
ต้นไผ่ ที่เคย
รีวิวบ่อยๆ
รีวิวบ่อยเนี่ยนะตัดทิ้งหมดแล้วครับเนี่ยคือมันดูดหมดครับอะไรไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยต้นไผ่ตัดออก
เป็นไผ่กิมซุงเนาะ
ไผ่กิมซุงแต่ก่อนท่านนะ ตอนนี้ก็เอาขนุนในมาลงใหม่
อันนี้เป็นขนุนอะไรครับที่ลง
ไอ้แดงสุริยาครับ
โอ้แดงสุริยา
นั่นนะครับ
ที่สวนนี่เน้นหลากหลายสายพันธุ์ไหมครับนี่
ก็เน้นสายหลากหลายสายพันธุ์ เอาทุกอย่าง
โอ้นะครับนู้นข้างล่างเป็น
เนี่ยในข้างล่างนะ
อีก ทีนึงนะครับสวยมากเลยครับ
เนี่ยไฮเนี่ยทุเรียนนะ
โอ้ เดี๋ยวสระข้างบนนี้เป็นสระขุดเองไหมครับนี่
อันนี้สระโครงการครับ
โอ้สระโครงการ
ครับกรมพัฒนาที่ดินนะ
โอ้
นี่ลิ้นจี อันนี้ลิ้นจี
ข้างล่างจะเป็น
ลิ้น
โคกหนองนาเนาะ
โคกนาเนี่ยครับ อันนี้โคกอันนี้ก็น้องอันนี้ก็นา
โอ้ทางนู้นเป็นนา
ทำ เป็นนาไว้ประมาณ3 ไร่เท่านั้นนะ ไว้ <laughs> กิน
ลิ้นจี่ข้างล่างนี่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ลิ้นจีนี่ประมาณอันนี้11 เดือนครับ
11 เดือนโอ้
ไอ้พันไอ้นพรหนึ่งนครพนมหนึ่ง
นพพรกับนครพนมหนึ่ง
นครหนึ่งไงพันที่เขาประกวดได้ที่หนึ่งนะ เห็นไหมกำลังแบบสุดยอดเลย
สุดยอดครับนี่
เนี่ยครับ แทงยอดสวยหนึ่ง นี่นะครับตอนนี้แหละ
นี่ครับต้นนี้เป็นต้น
ต้นแรกที่ปลูกแล้วไม่ได้ <laughs> รอด
original มากเลยครับ <laughs> ดูครับแบบ เนี่ยปีหน้านี่ผมว่ามันจะ
ปี
ออกลูกแน่นอนครับนี่เนาะ
หน้าออกลูกแน่นอนน่าจะได้กินปีหน้าเนี่ย
ติดแน่นอนเนาะ
ครับ
อันนี้ใช้สูตรเหมือนกันไหมครับนี่
เหมือนกันครับใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ฟาง
อ๋อ
ใส่ฟางใส่ปุ๋ยคอกใส่ฟางก็กลบไป
วันนี้นี่มาเพื่อ
บางคน
รับความรู้ในการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะนะครับนี่
บางคนก็บอกเป็นเชื้อราแต่ที่สวนนี่ใส่ไม่เห็นจะเป็นไรครับ
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ฟางกลบแล้วก็รดน้ำ ก็ไม่เป็นไรครับ ครับ
ดูลำต้นนะครับผมนี่
ลำต้นบึกครับ
สวยครับสวยทั้งต้นทุเรียนสวยตั้งต้นมะพร้าวนะครับดูดิ
มะพร้าวเลยนะครับ
มีปลาไหมครับผมสระข้างในเนี่ย
โอ้ปลาเยอะครับ สารพัดปลาฝั่งนู้นก็ ปลาเยอะ ฝั่งนู้นเป็นโซนมะพร้าวอันนี้โซนลิ้นจี่ อันนี้ทุเรียนก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซน
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับอยากให้ทุกคนได้มายืนอยู่ ที่นี่กับเรานะครับแบบสดชื่นเนาะ
ครับสดชื่นครับ ฟ้าหลังฝน
ไม่ มีกลิ่นควันรถไม่มีอะไรนะ
<laughs> เนี่ยต้นนี้
<laughs> ต้นนี้โอ้ต้นนี้สวยจัง
สวยสวยเนี่ยต้นนี้สวย แตกพุ่มดีมากเลย เดี๋ยวต่อไปก็ได้กินทุเรียนสุรินทร์นั่นแหละไม่ต้องกินที่อื่น
<laughs> ทุเรียนสุรินทร์นะครับเปิดแบบเจ้าแรกที่ขายนะครับผม
<laughs>
เพราะว่าบางสวนก็มีต้นสองต้นเนาะ
ใช่ใช่ครับเนี่ย
แต่ต้นนี้จะเปิดร่องแบบ20ต้นเลยอะไรประมาณนี้
ครับนั่นแหละครับ อันนี้กำลังแทงยอดสวยเลยเนี่ย
อันนี้
กำลังออกเลย กำลั
เท่าที่เราดูนะครับมีแบบแทงยอดแบบนี้ทุกต้นเลยเนาะ
งสุด ทุกต้นนะครับทุกต้นครับ
ขนาดนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเดือนเมษาเนาะ
วันนี้28
28 เมษาเนาะแบบ
ครับผม
แล้งนะครับนี่
แรงนะครับ
<laughs> แล้งแต่ดูต้นไม้กับน้ำนะครับโอ้โห ตอนแรกที่คิดจะขุดแบบสระเยอะๆนี่ก็คือมีความคิดยังไงบ้างครับเนี่ย
คือ ความคิดคือน้ำเอาน้ำไว้ก่อน
เอาน้ำไว้ก่อน
คือมีน้ำอะไรก็ปลูกอะไรก็ได้ ถ้า
อ๋อ
คือปีที่แล้วมีประสบการณ์คือน้ำบ่อนี้ไม่พอ ต้องขุดเจาะบาดาลเพิ่ม
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็มาผุดสระเพิ่มอีก2สระ
<laughs> ทีนี้ก็คือ
<laughs> น้ำตัวนี้
ผลที่ออกมาก็คือ
นั่นแหละ
สวยงามทั้งสวนนะครับนี่
สวยงามนะทั้งสวนตอนนี้น้ำไม่ขาดตอนนี้ ครับน้ำเต็มที่ครับตอนนี้
อ๋อ ครับ อ๋อแล้วที่ต้นกล้วยโยนลงนั้นนะครับโยนลงให้อะไร
บอกว่าให้ปลากินครับเนี่ย
ให้ปลากิน
ให้ปลากินครับเนี่ยกินหมดครับเนี่ย
โอ้
คือเราไม่ต้องให้หาก็ได้ให้โยนปลากินหมดมันปลากินพืชพวกปลาตะเพียน มันกินหมดเลยใช่ไหมเหลือแต่ก้าง
โอ้ ครับ
ไอ้ส้มโอ พันธุ์ทับทิมสยามอะไรตัวนี้
โอ้
แน่นั่นแหละ
มีลูกยังครับ
<laughs> มีได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
เพิ่งเก็บเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมาไม่ทัน
โครงสร้างของต้นนี่สวยเนาะ
สวยสวยครับสวย
สวยแบบ
คือเราต้องแต่งให้มันโล่งนี่แหละแต่งให้กิ่งมันเยอะ
โอ
มันจะได้ชลุดขึ้น
้ ถ้ามันเตี้ยไปติดพื้นมันก็
ไม่ดี
ไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่เคยดีต้องแต่งให้มัน
อ๋อ
กิ่งมันจะโน้มลงข้างล่างนะเนี่ย
นี่เป็นอีก ความรู้นะครับผม
ครับผมครับ
เป็นความรู้สามารถเอาไปใช้ ทำตามได้นะครับทำตามแล้วเกิดประโยชน์นะครับนี่ดูโครง
ดูน้อยนาเนี่ย
อันนี้เพชรปากช่องเนาะ
เป็นไปช่องครับเนี่ยด
โอ้โห
กสุดๆปีนี้ปีที่แล้ว เราไม่ ค่อยดูแลปีนี้ก็ตัดกิ่งให้มันออกเยอะอัดปุ๋ย
อันนี้ตัดกิ่งเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ตัดกิ่งกันตัดข้างบนตัดเลย ตัดให้มัน เตี้ยๆแล้วก็ออก แล้วก็ใส่ปุ๋ย
สังเกตดูใบนะครับผมใบเป็นใบใหม่หมดเลยเนาะ
ใบใหม่ใช่ใบใหม่คือตัด
สุดยอดเลยใบใหม่
ครับก็ตัด ทุกอย่างต้องแต่งกิ่งถ้าไม่แต่งก็ไม่ได้ครับ
สังเกตว่าของคนอื่นที่มันไม่ออกนี่มันจะเป็นใบแก่ๆเนาะใบดำๆ
ใบแก่ใช่เขาไม่แต่งกิ่งไง
โอ้
นั่นแหละสูตร
เป็นสูตรได้สูตรอีกแล้วครับหลายๆสูตรเลยนะครับ
นี้ ได้สูตรนะได้สูตรต้องแต่งกิ่งเดียวต้องตัดแต่งกิ่งมันจะออกมันจะสวยให้มันออกใบใหม่มาก็ออกพร้อม
ครับอันนี้เยอะนะครับผมมองแต่ไกลไม่เห็นเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู
ครับ
นี่ครับนี่เยอะเยอะเยอะ
เนี่ย
โอ้ในพวงนี้
<laughs> เยอะเยอะเยอะมากเลย นั่นแหละ เงินทั้งนั้นเลย
อันนี้ปีที่แล้วได้กินยังครับนี่
ปีที่แล้วคือได้กินอยู่แต่เรา ปีที่แล้วไม่ได้ใส่เท่าไหร่ คือปล่อยให้ต้นมันโตก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ปีนี้คืออัดใส่เต็มที่
ปีที่แล้วเราไม่เน้นผล
ไม่เน้นผลคือเน้นให้ต้นสมบูรณ์ก่อน
เน้นเอาต้นความแข็งแรงของต้นก่อน
ใช่ในต้นครับเนี่ยดูต้นอวบๆใหญ่ๆครับ นั่นแหละ
เทคนิคสุดยอดครับก็คือจากการที่เราลองผิดลองถูกมาก่อนเนาะ
น่าลองผิดลองถูกใช่ครับนั่นนะครับ
ประสบการณ์ก็อาจจะหาซื้อไม่ได้เนาะ
ประสบการณ์ก็ มาซื้อไม่ได้ครับต้องลองเอง
<laughs> ต้นนี้ต้นอะไรครับนี่ที่เดินผ่านนี่
อันนี้มังคุดครับ
มังคุดโอ้
ครับ แต่กำลังแตกยอดสวยนะ
มังคุด
มังคุดอันนี้
มังคุด พันธุ์ทั่วไปเนาะ
พันธุ์ทั่วไปมังคุดมีพันธุ์นะครับ
พันธุ์เดียว
พันธุ์เดียวครับ
<laughs> ไม่มีหลายพันธุ์นะโอ้สวยมากครับนี่
ครับครับนะครับ
สังเกตดู
ครับ
สำหรับการให้น้ำทั่วๆไปนี่พี่แอดให้ยังไงครับนี่
ก็ดูที่ดินครับถ้าดินมันยังถ้าดินนี้ยังชื้นอยู่นี่ก็ไม่ต้องให้ครับเนี่ย มันเปียกๆอยู่ถ้าดินแห้งๆเราก็ให้น้ำ
วางสปริงเกอร์หรือว่ารดเอา
คือ รดเอาสายยาง
อ๋อรดเอา
คือเราไม่มีทุนเท่านั้นก็เอาสายยางลากเอา
<laughs> ทำตอนเย็นๆเนาะครับ
ทำเย็นๆใช่เวลาเลิกงานก็ตอนเย็นตอนเช้า วางก็มาครับ อันนี้ก็ทุเรียนนะสวยนะ
โอ้ต้นนี้ สรูดยาวนะครับต้นนี้
ชลูยาวนะครับ
มีแต่ลำต้นสวยๆเนาะ
พอได้ ลำต้นสวยครับ คือแต่งให้กิ่งมันอวบๆครับ
ส่วนของพี่แอดนี่มี ในการบำรุงของลำต้นก่อน
ลำต้นก่อนครับลำต้นก่อนครับ คือที่เหลือค่อยว่ากันให้ต้นมันแข็งแรงก่อน
ไม่ใช่ว่าเราเห็นมันติดลูกแล้วก็
ก็ปล่อยให้มันติดลูกนั่นไม่ใช่นั่นมันต้นมันจะแกรนนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันต้นให้มันสมบูรณ์ก่อน ค่อยว่ากัน
นี่คือเทคนิคสำคัญเนาะ
เทคนิค สำคัญไอ้ต้นนี้ดกมากเลย
โอ้สวยครับนี่
ดกเต็มเลย อันนี้คือเงาะไอ้เงาะก็ได้กินแล้วนะ
เงาะได้กินแล้ว
ได้กินแล้วได้กินเมื่อเดือนที่แล้วออกมา 3-4 ลูกแล้วนะ
<laughs> สุดยอดเป็นไงบ้างรสชาติครับ
โอ้ก็โอเคนะ
รสชาติแบบธรรมชาติเนาะ
ร่อนดีครับ มันธรรมชาติครับ
ธรรมชาติก็คือหวานมากอะ
หวานหวานครับก็หวานก็พอดีครับ มันก็ได้ครับ
นี่ครับผม เราวนรอบสระของพี่แอดแล้วนะครับผม
เหลือข้างล่างอีกฝั่งนู้นอีก
เหลือข้างล่างเดี๋ยวมีโอกาส วันหน้าวันหลังเราก็จะมาเยี่ยมเยือนใหม่ครับ
อันนี้มะละกอ
อันนี้มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์หรือเปล่า
อันนี้ แขกดำครับ
ครับ
แขกดำ
ถ่ายผิดซะงั้น
แขกดำอันนี้แขกดำอันนี้ไว้ตำส้มตำเดียว แต่เป็นฮอลแลนด์กินสุกอันนี้แขกดำ
นี่ครับ
ส้มตำ
ขนาดต้น มะละกอยังสวยเลยนะครับ
ครับนั่นแหละ คืออยากกินแล้วก็มาเก็บเอาแบ่งกันกินที่เหลือก็ขาย
อยากจะรู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรนะครับนี่ทำไมต้นไม้สวยทุกต้นเลยนะครับ <laughs> ขอสอบถามนิดนึงครับในการเราก่อนที่เราจะปลูกเรา
<laughs>
เตรียมพร้อมดินหรือว่าเตรียมพร้อมหลุมในการ
หลุมคือรองก้นหลุมคือต้องปุ๋ยคอกเลย
ขุดยังไงบ้างครับนี่ ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเลยปุ๋ยขี้วัว เนี่ยปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกนั่นแหละรองก้นหลุม
ขุดปุ๊บก็รองแล้วก็คลุกกับดิน
รองก็คลุกดินแล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเลยครับ
อ๋อ
มานั่นแหละครับสูตรที่สวนน้องแฝดใส่งั้นครับ
ใส่อย่างนั้นแล้วก็คอยดูแล
คอยดูแลนั่นน่ะปุ๋ยคอกรองก้นหลุมเลยครับ
อ๋อ
อย่างไอ้นี้ กระสอบนึงก็ใส่ได้4ต้นรองก้นหลุมแล้วก็ปลูก
อ๋อ
นั่นแหละครับ
ทีนี้ก็เน้นลำต้น
เน้นต้นให้มันอวบแล้วก็ตัดใช่ไหมตัดเนี่ยที่ตัดออก
ครับ
ตัดเน้นบำรุงต้น พอปีที่2ที่3แล้วก็เน้น ให้ออกผลผลิตเนี่ย
อ๋อ
ปีแรก2ปีแรกก็ไม่ต้องลูกไม่ต้องเอาไว้หรอก คือเรา
ไว้บ้างนิด
ไปบ้างนิดนึงเป็นพอชิม แล้วก็พอปีที่3แล้วก็ อัดเต็มที่เลยเนี่ย
ๆอ๋อ
ให้มันออกเต็มที่เลย
ครับผม
เหมือนต้นนี้เนี่ยดก ทุกต้นเลยออก เนี่ยปีนี้ได้ ต้นนี้ก็ได้น่าจะหลายตังค์อยู่มั้งถ้าขาย
<laughs> พันธุ์นี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับนี่
พันธุ์ไอ้เพชรปากช่องคือลูกใหญ่
ลูกใหญ่แล้วก็ไม่มีเม็ด
เม็ดน้อยครับมีอยู่แต่เม็ดน้อยครับ
เม็ดน้อย อืม
เพชรปากช่องก็ใครอยากรู้ก็เสิร์ชดูก็ได้ในเน็ตเพชรปากช่องครับ
ใคร ครับ แต่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะแบบคือเป็น
เนี่ยรู้จักเพชรปากช่องคือลูกใหญ่
ราชาของไอ้น้อยนาเนาะ
ของน้อยนาราชาของน้อยนาเลยเพชรปากช่อง
มาอันดับหนึ่งเนาะ
อันดับหนึ่งนะครับใหญ่ลูกใหญ่
ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่แอดมากนะครับผม
ครับครับผม
ที่ให้ความรู้ดีๆนะครับผม
ครับผม
ก็สามารถเข้ามารับชมและก็กดติดตามยูนชาแนลด้วยนะครับผม
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ
ครับ